กองหน้ามีกี่ประเภท แล้วสไตล์การเล่นเนี่ยแตกต่างกันยังไง ต้องบอกเลยว่าถ้าใครอยากเป็นกองหน้าเนี่ยมึงดูคลิปนี้มึงได้เป็นแน่ โอเคครับสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมแฮมกูไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้ครับแน่นอนครับกองหน้าในปัจจุบันนะผมมีหลากหลายประเภทมาก แค่นึกชื่อขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องบอกถึงตำแหน่งเนี่ยเลวานดอฟสกี้สลาตันอิบราฮิโมวิชเซอร์คิโอกูนาเกโรแค่นี้เนี่ยนักเตะระดับโลกเหล่านี้เนี่ยสไตล์การเล่นเขาก็แตกต่างกัน แต่สิ่งเดียวที่เหมือนกันเลยคือเขาประสบความสำเร็จครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยจะพาทุกคนนะผมไปดูกองหน้าในแต่ละสายในแต่ละประเภทกัน ว่าแต่ละประเภทเนี่ยเขามีการเล่นยังไงนะครับตำแหน่งแรกเลยนะครับผม inside forward ครับภาษาไทยปีกตัดเข้าใน ซึ่งแตกต่างจากการเล่นปีกแบบดั้งเดิม ที่เน้นการเปิดบอลเข้าทำโดยเน้นการวิ่งตัดเข้าในเพื่อทำประตู ตำแหน่งที่ 2 ครับตำแหน่ง false nine หรือกองหน้าตัวหลอกนั่นเอง แต่ในยุคนี้มีการใช้ผู้เล่นในตำแหน่ง false nine แบบโดดๆเพื่อทำเกมเพื่อเปิดช่องให้กับ inside forward หรืออย่างที่ผมบอกข้างต้นนั่นเอง โดย false nine หรือกองหน้าตัวหลอกเนี่ยจะลงไปล้วงบอลต่ำครับราวกับว่าเป็นกองกลางคนหนึ่งเลยนึกภาพง่ายๆครับเฟอร์มิโนหรือเลโอเนลเมสซี่นั่นเองตำแหน่งที่3นะผม goal poacher นั่นเอง หรือเป็นภาษาไทยก็คือถูกที่ถูกเวลานั่นเอง เป็นกองหน้าอีกหนึ่งรูปแบบครับที่มักจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมมากนัก แต่พอมีช่วงทำประตูหรือความจมูกไวเนี่ยกูบอกเลยว่าถล่มทลายชิบหายวายป่วงอะซึ่งนักเตะพวกนี้ครับอย่างที่บอกเขามีความจมูกไวครับมีเทคนิคในการหลุดกำดักล้ำหน้าดีๆรวมถึงสัญชาตญาณการวิ่งหาการทำประตู โดยผู้เล่นตำแหน่งนี้ครับที่ประสบความสำเร็จนะผมก็อย่างที่บอกเลยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เอดิสันโคนี่ครับเซอร์คิโรกูนาเกโรครับหลุยส์โซเลสตำแหน่งสุดท้ายครับ target man หรือกองหน้าตัวเป้านั่นเอง ที่หลายๆคนเนี่ยได้ยินชินหูเลย คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากองหน้าประเภท target man เนี่ยจะเป็นกองหน้าประเภทสูงใหญ่นะผมใช้ความแข็งแกร่งในการเล่น ซึ่งมันจะมีความคลับคล้ายคลับคลากับ goal poacher ที่ผมเพิ่งเอ่ยมาในข้อ 3 นะก็คือบางคนมันก็อาจจะอยู่แบบกึ่งๆ อาจจะเป็น 3.5 อะไรอย่างเงี้ยมันแบบกูใหญ่ก็ได้กูถูกที่ถูกเวลาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกองหน้าประเภท target man นะจะคอยยืนค้ำอยู่ข้างหน้าเพื่อรอทำประตูนะครับผมส่วนมากอย่างที่บอกครับจุดเด่นคือลูกโด่งที่มีรูปร่างสูง มีความแข็งแกร่งกำยำนะครับผมเป็นตัวพักบอลได้อีกด้วย ซึ่งแทบจะไม่ค่อยมีได้เห็นแล้วนะครับผมสำหรับกองหน้าประเภทนี้ในยุคปัจจุบันนะครับผมคือหาน้อยมากนะสลาตันอิบราฮิโมวิชโอลิเวียชิรูอะไรอย่างนี้นะผมส่วนโรเมลูลูกากูเออร์ลิงฮาเลนเนี่ยผมก็คิดว่าแกก็เล่น target man ได้นะ แต่ความรู้สึกผมคิดว่ามันโดดไป goal poacher มากกว่านะครับผมเพราะว่านักเตะสมัยนี้เนี่ยเทคนิคค่อนข้างดีนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับกองหน้าแต่ละประเภทนะผมน้องๆคนไหนที่ชอบตำแหน่งกองหน้าเนี่ยแน่นอนครับตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่มีความหลากหลายครับไม่เหมือนกองหลังที่แบบคือมันต้องมีร่างกายกำยำตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นมันถึงจะเล่นได้ค่อนข้างดีนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวเล็กจะเล่นไม่ได้นะอย่างกองหน้าเนี่ยตัวใหญ่ก็เล่นได้ครับมีรูปแบบรองรับในการเข้าทำเกมที่มากขึ้นนะโอเคสำหรับวันนี้นะผมแฮมช่องลมก็ขอลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องทางต่างๆด้วยช่องทางผมพี่แม็กกี้และพี่แม็ก3เม็ดนะครับผมติดตามไว้นะสำหรับวันนี้ผมแฮมลาไปก่อน <gasps> สวัสดีครับ